นี่คือเครื่องดนตรี จันกาต้านะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ ต้องการให้เป็นเครื่องดนตรีของจันทบุรีนะครับเพราะว่าคิดที่จันทบุรี นะครับ แล้วก็รูปทรง ก็เป็นเป็นคลื่นมีคลื่นนะฮะ นี่ฮะ รูปทรงเป็นคลื่นนะฮะ อันนี้คลื่นใหญ่ข้างล่าง อันนี้คลื่นข้างบน นะจันทบุรีชื่อจันกะต้าเครื่องดนตรีนี้ เป็นส่วนผสมของ เครื่องดนตรี เหตุที่ชื่อจันกะต้าเพราะว่าคิดที่จันทบุรี ออกแบบที่จันทบุรี นะให้เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดจันทร์ กะมาจากกระจับปี่กระจับปี่ที่เป็นเครื่องดนตรีโบราณ มีสายคู่ สองคู่เล่นกัน แต่ตอนนี้เขาไม่เล่นใน ดนตรีพื้นดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีไทยเดิมไม่เล่นแล้วเพราะว่าจะเข้มาแทนเพราะจะเข้เสียงแหลมสูงกว่า ก็จะปีเลยหายไป ไปจาก วงการ แต่ที่นี่เอามา เอาบุคลิกมันมานะก็คือสายคู่นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสายคู่นะฮะ ข้างบนนี่เป็นสายคู่ แล้วก็จริงๆมันมีสองคู่แต่ว่า ตัดออกไปคู่หนึ่งตัดออกไปเส้นหนึ่ง เอามาคู่เดียว อันนี้อันนี้เอาตัดไปเส้นหนึ่งเหลือเส้นหนึ่ง เสียงเดียวกันนั่นแหละอันนี้เป็นเสียงเดียวกันทำให้เป็น เสียงแบบ ใช้ขิมหรือตะเข้เสียงมันจะ เสียงมีสามเสียงเสียงมีสามเส้นเสียงเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ช่วยให้ เหมือนจะเข้ ส่วนข้างล่างเป็นกีตาร์สองเส้น มีสองบุคลิกคือเป็นกีตาร์ครึ่งหนึ่ง กระตะปีครึ่งหนึ่ง ออกแบบที่จันก็เลยชื่อจันกะต้านั่นเอง นะแต่ทีนี้ เครื่องนี้เป็นชิ้นชิ้นเดียวในโลก นะครับทีนี้ก็มัน เป็นต้นแบบมันกำลังพัฒนาอยู่ทีนี้บังเอิญมันก็เปราะบางต้นแบบก็เลย มีการ หกล้มกันก็เลยแตก ก็เลยจะมาของบ งบที่จันทร์ งบจังหวัด นะฮะจังหวัดมีเงินเยอะแยะเหลือเฟือที่จะ พัฒนาเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะฮะ เป็นเครื่องดนตรีของจันทบุรี นะฮะเป็นคลื่นนี่แล้วเราคลื่นผิวน้ำเล็กๆนะครับนี่ก็มาคลื่นใหญ่คลื่นหนักระดับกลางคลื่นใหญ่ตรงนี้ นะ เป็นเครื่องดนตรีของ เมืองชายทะเลที่เอาลักษณะของ กระจับปีกับกีตาร์ผสมกันเพราะเราใช้อุปกรณ์กีตาร์ต้องอาศัยเพื่อที่จะให้ เด็กรุ่นใหม่ได้มา เล่นในสำเนียง ท้องถิ่นตัวเองสำเนียงท้องถิ่นตัวเองที่ใช้โน้ตห้าตัว pentatonic หรือหกตัวก็แล้วแต่ แล้วผสมกับกีตาร์มีโน้ตเจ็ดตัวอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ มีสีสันใหม่ขึ้นเป็นทางเดินใหม่ ของ ดนตรี ของของดนตรีอ่ะคือเป็นมันมีทางใหม่เกิดขึ้นอ่ะ นะอันนี้มาสร้างทางเดินใหม่เกิดขึ้น ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เออเล่นสำเนียงของตัวเองสไตล์ของตัวเอง อ่าความรู้สึกวิญญาณ feeling ของคนท้องถิ่น นะเอาออกมาเล่นกับเครื่องดนตรี ผสมกับกีตาร์มันก็จะเล่นใน rhythm สมัย rhythm แบบไหนก็ได้สมัยใหม่ มันก็จะเป็น เครื่องดนตรีที่มีชีวิตชีวาใหม่ เป็นทางเดินใหม่ที่ เด็ก รุ่นใหม่ก็ควรจะมีสัก กลุ่มหนึ่งที่มาสนใจที่จะเล่นอันนี้ เพราะมันเล่นได้ทั้งแบบ แนวพื้นบ้านกลิ่นพื้นบ้านแล้วก็กลิ่นสำเนียง ยุคใหม่เล่นเป็นร็อกก็ได้เป็นแจ๊สก็ได้ผสมกับพื้นบ้านไปนะครับ นะครับมัน ก็สามารถจับคอร์ดได้ในจำจำนวนจำกัดจำหนึ่ง คือมันไม่ได้ดีเด่นไปกว่ากีตาร์นะครับไม่ได้เด่นกว่ากีตาร์ เพราะว่ามันมีกีตาร์ครึ่งหนึ่งความเป็นกีตาร์มีแค่สองสายนั่นเอง มันไม่ได้ดีเด่นกว่ากีตาร์ แต่มันมีสองบุคลิกมารวมกันเอาความเป็นพื้นบ้านเอาเอาจากเอาไอ้กระจับปี่ที่มันสูญพันธุ์ไปแล้ว นะให้คนได้รำลึกนึกถึงบ้างเนี้ยก็เลยเอา กระจับปี่มา มาเล่นกับกีตาร์ เดี๋ยวจะได้ดูว่าเล่นเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เมื่อเล่นเมื่อเมื่อเล่นให้เห็นแนวทางเล่นแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อเด็กรุ่นใหม่ก็จะเล่นได้เนี่ยควรที่จะเป็นส่งเสริมให้เป็นเครื่องดนตรี ประจำจังหวัด มันก็จะมีสองสายสายเด็กรุ่นใหม่ จะเล่นในแนวของเด็กรุ่นใหม่ กับสายรุ่นเก่าก็คือที่นี่ก็ต้องไป ไปหาคนรุ่นเก่าที่รู้จักเพลงเก่าๆหรือสร้างเพลงขึ้นมาก็ได้โดยคนรุ่นเก่าที่มี เรื่องราวเก่าๆประวัติศาสตร์เก่าๆประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอะไรเงี้ยก็เอามาทำเป็นเพลงใช่เล่นแนวแนวเก่าๆแต่ใช้เครื่องดนตรีตัวนี้เล่น มันก็จะผสมผสานกับ ริทึมใหม่มันก็จะทำให้ดู ดูไอ้ประวัติศาสตร์เก่าๆที่ฟังแล้วแบบ โบราณโบราณหรือคล่ำคลึกไม่น่าสนใจมันก็เกิดความสนใจขึ้นเมื่อเอาดนตรี นี้มารองรับมาหนุนมาแบ็ก มานำพาไปสู่สังคมสังคมก็จะได้รู้จักอ้อ ที่ท้องถิ่นมีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแบบนี้นะเล่าเรื่องโดยผ่านเครื่องดนตรี ที่มัน ผสมผสานกันระหว่าง รุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ทำสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมาเพื่อให้เป็นทางทางเลือกทางเดินใหม่ เป็นทางเดินใหม่มันยังไม่มีใครทำแบบนี้ ส่วนมากพื้นบ้าน หรือไทยเดิมก็ไทยเดิมไปเลย นะของอีสานนี่เขาก็แนวเขามีลายของเขาไปเลยชัดเจนเป็นหมอลำไปเลยนั่นก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่นี่มันเป็นทาง ภาคตะวันออก ภาคกลางภาคตะวันออก ก็ก็ควรจะมีแนวของตัวเองเครื่องดนตรีของตัวเองทางของตัวเอง เพราะนั้นก็ จันทบุรีก็ควรจะเป็นเจ้าภาพที่จะเป็นเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นเครื่องดนตรี ประจำจังหวัดจันทร์ เพราะมันชื่อจันกะต้าเอาคิดที่จันทร์ นะ เพราะนั้นก็ อยากได้รับการสนับสนุนเพราะมันพังซะก่อนมันเปราะบาง เพราะมันเป็นต้นแบบที่จะต้องพัฒนาเสียงของมันให้มีเอกลักษณ์ จะพัฒนาให้เป็นเสียงแบบเสียงยาวขึ้นอีกเป็น เหมือนซีต้าเสียงมันจะกังวานว้าวว้าวอะไรเงี้ยแต่ว่ายังทดทดลองตัวต้นแบบอยู่ ตัวที่สองก็อยากจะทดลองเป็น แผ่นอะไรฝาอะไรสักอย่างเพื่อเสียงมันกังวานก้องยาวขึ้นเสียงแบบสไตล์สีซีต้าอย่างเงี้ย นะฮะ ก็จะมีการพัฒนาอีกยังต้องพัฒนาอีกเพราะนั้นต้องการงบ ในการช่วยพัฒนานะครับ เพราะผู้ทำก็ อายุหกแปดนะครับก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับไม่มีรายได้เลยนะครับแต่ว่ามีความคิดสร้างสรรค์อยากจะสร้างเครื่องดนตรีนี้ ให้กับจังหวัดจังหวัดก็มีงบอยู่แล้วนะฮะงบ นะฮะ งบของ วัฒนธรรมอะไรเงี้ยพื้นบ้าน งบไหนก็ได้ฮะขอให้มาเถอะนะครับทีนี้งบที่มาเนี่ยมาสร้างเครื่องตัวนี้เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีชิ้นนี้คือต้องการสร้างเป็นวงอะ วงก็ต้องมีหลายชิ้น เครื่องดนตรีเป็นวงมีหลายชิ้นไอ้ตัวนี้ก็ต้องผลิตมาสองสองตัว ในวงที่จะเล่นนะคือมันจะมีตัวหนึ่งเล่นเป็นเหมือนตัวนำอีกตัวหนึ่งเล่นเป็นคอร์ด จะมีสองตัวอยู่ในวงมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคอร์ดเป็น back อีกตัวเป็นตัวนำไหนทีนี้ก็มีชิ้นอื่นก็เป็นพวก percussion จะเคาะอะไรกันแล้วแต่ก็ไปดีไซน์การออกมาใหม่ คือเครื่องดนตรีส่วนมากจะดีไซน์ใหม่หมดเลยเครื่องเคาะก็เคาะใหม่ นะ เอาไม้ที่เรามาทำเป็นตัวเคาะนะ แล้วก็มี อะไรอ่ะ ค้องอ่าค้อง อะไรเนี่ยมาเครื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านนั่นเอามาประกอบกันเพื่อเล่นใหม่เล่นในลีลาใหม่เพราะมันสามารถเล่นแบบ ร็อกแบบแจ๊สได้ ฟิวชั่นก็ได้เล่นแบบแบบ คือมันมันทำให้ชุบชีวิตความเป็นพื้นบ้านมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก โดยนำเรื่องราวโบราณมาเล่า นั่นคือคนรุ่นเก่าก็ ไปหาคนรุ่นเก่าส่วนเด็กรุ่นใหม่ก็จะก็จะเล่นในแนวเขาก็เป็นฟิวชั่นของเขาแนวสไตล์ฟิวชั่นไปกินแต่ต้องเล่นกลิ่นสำเนียงพื้นบ้านอย่างเงี้ย นะมันก็เป็นอีกทางหนึ่ง เป็นทางเลือกทางเดินหนึ่งแล้วเด็กก็จะ อย่างเช่นร้านอาหารมีช่วงชั่วโมงรัดชั่วโมง happy hour เงี้ยก็ไปนั่งเล่นกันเพลินๆให้เป็นแบบแจ๊สก็ได้เบาๆตามร้านเด็กก็จะมีเออ แต่งตัวแบบ เด็กก็ไปดีไซน์การแต่งตัวพื้นบ้านกับ ประยุกต์อ่ะพื้นบ้านแต่งตัวแบบพื้นบ้านประยุกต์มาดูล้ำสมัย เหมือนวงแบล็คพิงค์เขาก็มีชุดใส่ใช่ไหมชุดอะไรของเกาหลีเขาประยุกต์เด็กก็สามารถประยุกต์แบบนั้นมาเล่น ในลีลาใหม่อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ เป็นการผสมกันผสมผสานท้องถิ่นกับ สมัยใหม่นะอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ อันเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีนี้คิดว่าน่าจะได้รับความ สนใจทีนี้จะทำให้เกิดความสนใจก็ต้อง จังหวัดจันทร์ก็จะต้อง วางไปเลยนะฮะทุกโรงเรียนจะต้องมีเครื่องดนตรีชิ้นนี้ ให้เด็กไปทดลองเล่น แล้วให้แต่โรงเรียนมาประกวดกันว่าใครสร้างสไตล์ตัวเองได้ ก็มาโชว์สไตล์กัน นะมาโชว์สไตล์อ่ะไม่มีไม่มีใครชนะไม่มีที่หนึ่งที่สอง มีแต่ว่าใครสร้างสไตล์เป็นอ่ะมีสไตล์ของตัวเอง ส่วนกรรมการที่ดูก็จะบอกว่าสไตล์ยังไม่ชัดเจนนะเพิ่มนิดนิดเพิ่มนิดหน่อยอะไรอาจจะแนะแนะบอกเป็นการมาเล่นแล้วก็ ผู้ตัดสินจะแนะบอก ถ้าใครสมบูรณ์แล้วก็จะบอกเฮ้ยนี่ก็ลงตัวแล้วนะใช้ได้สมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ย นะ เป็นการวิวัฒนาการดนตรีเด็กทุกโรงเรียนก็จะไปคิดค้นพัฒนาทำวงตั้งวงขึ้นมา ทีนี้เงินเนี่ยจะต้องลงมาตรงนี้ลงมาที่โรงเรียนไปให้เด็กทำวงขึ้นมา จะมีเต้นประกอบด้วยก็ได้แดนประกอบด้วยก็ได้อย่างเงี้ย เล่นในลีลาใหม่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบสมัยใหม่มันก็มีนะ มีแบบสมัยใหม่ เล่นแบบสมัยใหม่ ก็มีเล่นแบบแดน แดนได้เลยอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การสร้างสรรค์นะ แต่กลิ่นสำเนียงมันแบบ ท้องถิ่นผสม ยุคใหม่ นะ เพราะฉะนั้นต้องการ งบลงไปทุกโรงเรียน นะ ทุกโรงเรียนเครื่องดนตรีตั้งวง พร้อมกับมาฝึก เด็กก็ควรจะมีรายได้จากการฝึกเป็นค่ามาฝึก ค่าสร้างสรรค์อย่างเงี้ยเด็กก็จะสนใจเพราะนั้นมันก็จะกลายเครื่องดนตรีของจังหวัด โรงเรียนละหนึ่งแสน ไปเลยนะเพราะเครื่องดนตรีมันต้องโอ้ต้อง ต้องสร้างเครื่องดนตรีต้องครบวงอ่ะ ครบวงนะฮะ ส่วนทางผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ที่มีเรื่องเล่าปรำปราโบราณก็เหมือนกันก็มีงบไปเป็นแสนเหมือนกัน เพื่อให้ชุมชนนั้นมีวงของชุมชน นะ ก็เอาเรื่องเก่าๆมาพูดมาเต้นตามภาษาผู้ใหญ่ก็ใช้เครื่องดนตรีนี้เล่นเหมือนกันเออทั้งทั้งเด็กรุ่นใหม่ทั้งคนเก่าก็จะมีคนเก่าก็เอาเรื่อง เรื่องเก่าเป็นประวัติศาสตร์เก่าๆมาเล่าเรื่อง นะหรือจะแต่งใหม่ขึ้นมาก็ได้นะแต่งขึ้นมาก็ใหม่ขึ้นมาก็ได้ก็ได้นะ ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นมันควรจะเป็นเครื่องดนตรีของจันทบุรี โรงเรียนชุมชน เล่น มันก็จะเป็นเครื่องดนตรีของจังหวัดจันทร์นั่นเอง นะมันจะต้องมีชุมชนและโรงเรียนเล่นสืบกันต่อ จึงจะเป็นเครื่องดนตรีของจังหวัดเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีนี้เครื่องดนตรีจังหวัดจันทบุรีครับ นะฮะแต่ตอนนี้มันแตก <laughs> ต้องการงบมาสนับสนุนนะฮะเอาละ ต่อไปจะไปขอเชิญเข้าดูการเล่นของเครื่องดนตรีนี้ว่าเล่นออกมาเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญเข้าดูครับ